สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มีของดีทีเด็ดมาฝากให้พี่ๆอุดหนุนนะ น้องน้องที่ผมรู้จักเขาทำขาย สั่งตรงมาจากสวนผึ้ง นะครับ นี่เลยฮะ สับปะรดฮะสับปะรด สับปะรดสดๆสวนผึ้งอันนี้ แต่ผมไม่ขาย นะครับ อันนี้ สับปะรดกวนสวนผึ้งนะครับกล่องกล่องขนาดนี้เลยนะ นี่เดี๋ยวผม เปิดก่อน นี่ แบบแบบ สับปะรดกวนอ่า ใส่น้ำตาลนิดเดียวนะครับ อันนี้ก็จะหวานธรรมชาติอยู่แล้วสับปะรดสุกนะฮะ นี่ อร่อยมากเลย อร่อยมากนะครับ เนี่ยพี่เห็นไหมหนักแบบนี้เลย กล่องขนาดนี้ กล่องละร้อยนะครับ สับปะรดกวนสวนผึ้งแท้เลยนะครับ จากสวนผึ้งเลยเนี่ยที่พี่เห็นข้างหลังผมเนี่ย มีเยอะวันนี้แต่ว่าตั้งไว้นู่น สั่งได้นะครับกล่องละร้อยฝากอุดหนุนด้วยนะครับ กล่องขนาดนี้กล่องละร้อยเอากี่กล่องก็ได้ นะครับค่าส่งร้อยเดียวนะครับ พี่จะเอากี่กล่องก็ได้กล่องละร้อยนะครับอันนี้ บอกได้เลยจะหนักเนี่ยอร่อยมาก อืม แบบนี้เลยนะครับ ของแท้จากสวนผึ้ง ฝากด้วยนะครับ อร่อยจริง เปรี้ยวเค็มหวาน มันเข้าเข้ารสอ่ะ ของกินเล่นที่ มีประโยชน์นะ วิตามินซีเพียบเลยฮะ โอเคครับฝากด้วยนะครับ